ใส่ใจมากๆ
ถ้าเรายิ่งดูแลยิ่งเร็วยิ่งดีเห็นผลชัดได้มากกว่าคนที่ปล่อยให้เกิดปัญหาเยอะเนาะแล้วก็ค่อยมาดูแล
คุณหมอปรับให้หน้าทั้งสองข้างบริเวณนี้เท่ากันประทับใจมากทักทุกคนเลยว่าแก้มเล็กลงค่ะ เป็นปัญหารูปหน้าค่ะ แก้มที่เริ่มคล้อยแล้วโครงหน้าไม่เท่ากันอยู่แล้ว น่าจะยากสำหรับคุณหมอ
ตอนนี้หมอทำเสร็จไปแล้วนะคะ ทั่วหน้าเนาะก็เริ่มจากตัว Ulthera ก็ช่วยในเรื่องของการยกกระชับผิวในชั้น SMAS เป็นหลักจะได้ประสิทธิภาพที่สูงมากกว่า พอยิงเครื่องเสร็จเดี๋ยวเราจะฉีดฟิลเลอร์ correct ขมับกันนิดนึง เพื่อให้ตัวบริเวณตรงช่วงโหนกแก้มเนี่ยมีความละมุนไปด้วยกัน ยกช่วงแก้มกระดูกขอบตาขึ้นนะคะ เพื่อให้ใบหน้าดูสดใส ตาดูสดชื่นขึ้นแบบเป็นธรรมชาติ เคสนี้หมอจะมีการปรับคางร่วมไปกับการปรับบริเวณด้านข้าง เพื่อให้ได้ความเป็นธรรมชาติ จะดูกลมกลืนกันเป็นเส้นเดียวเนาะปรับปากนิดนึงให้ดูน่ารักสดใสมากขึ้นนะคะ
คุณหมอเขาเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตรงกับปัญหาที่เราอยากได้เงี้ยค่ะ พนักงานทุกคนก็ไม่ได้กดดันในการแบบขายผลิตภัณฑ์ทำให้เราแบบสบายใจที่จะฉีด
ก็หลังจากนี้นะคะ หมอก็จะไปใช้โบท็อกในการดูแลริ้วรอยตัว corrugator กรามนิดหน่อยแล้วก็เก็บ lifting เพื่อให้หน้าดูเรียวเป็นรูปไข่มากขึ้นเนาะสุดท้ายเลยก็จะขอเก็บ fat ตรงกระเปาะแก้มมีเหนียงน้อยนิดหน่อยเนาะเดี๋ยววันนี้เราไปใช้ fat ลดกันนะคะ ตัว Lipo V Square เนาะ
ชอบมากค่ะ ใบหน้าเล็กลงมากๆ หน้าทั้งสองข้างดูเท่ากันขึ้นเยอะเลยค่ะ